สวัสดีครับ Vlog Lifestyle อี พี สอง นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แบรนด์ไอศครีม Owlvee Soft ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น สี่ นะครับ มาดูกันว่าเมนูไอศครีม soft serve เนี่ยจะสามารถรังสรรค์เป็นเมนูอะไรได้บ้างนะครับ ในแบบฉบับของ Owlvee Soft ครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเมนูไอศครีม soft serve ของแบรนด์ Owlvee Soft นะครับซึ่งมีมากกว่า สามสิบ เมนูนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองมาดูที่ร้าน Owlvee Soft สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้ครับ เพื่อที่จะใช้เป็นไอเดียในการรังสรรค์เมนูไอศครีม soft serve ครับ